สวัสดีจ้า วันนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีโพ้งแลบแขนเสื้อเด้อจ้ะ เป็นหยังคือเอิ้นแลบ แลบแขนเสื้อ คือว่าเราสิใส่ผ้ากุ้นนะจ๊ะ ผ้ากุ้นแลบเนาะ ให้ออกมาเป็นสี สีขาวนะจ๊ะนี่ จ้ะ แลบสีขาว
อืม ผ่านผ่านผ่าน
อันนี้ก็จะเป็นช่วงของแขนเพิ่นนะจ๊ะ ช่วงแขนต่อจากเสื้อเนาะ สิบ่แม่นแขนวงกลมธรรมดาคือเสื้อผ้าทั่วไปเด้อจ้ะ สิเป็นคล้ายคล้ายว่าเพิ่นสิต่อจากตัวเสื้อกับตัวแขนใส่นำกันนะจ๊ะ
พอดี
จ้ะเราก็จะตัดให้เบิ่งนี่จ้ะนี่
เอาคน
สิต่อใส่กับตัวเสื้อ
อ้ายเอ้า
จ้ะ
บ่ได้ตัดอ๋อต่อกันติ
ก่อนที่เราจะไปประกบกันเนาะ
อืม
นี่จ้ะ จะออกมาเป็นลักษณะ